สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง ครับ เอาคลิปนี้ครับผม จิตโทรไปสอบถามแนวทางตัวเลขกับ แม่อยู่บ้านเข้า ชัยภูมิเด้อครับผมที่ว่าเพิ่นมาเป็นงวดแรกครับพี่น้องที่เก่ามาเชียร์ได้สัมผัสคลิปก้อนหน้านี้ครับผมกับความหวัง ของ FC ครับผมอีกหนึ่ง ที่มาครับผมเป็นเลข ความฝันครับ เอาก็หลายมือแล้วครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวโทรไปยามแม่เบิงครับผมว่าผู้เพิ่นเคยฝันแม่นนะเพิ่นฝันไปครับผมครับในงวดวันที่1 สิงหาคม 68 เพราะว่างวดว่าหันเพิ่นก็ได้2 4ตัวเดียวเด้อครับผมครับงวดนี้จะเป็นยังไงครับพี่น้องเนาะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผม ไปสอบถามแนวทางตัวเลขกับแม่จากบ้านเข้าชัยภูมิกันเลยครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
แม่ครับ แม่เก่ามาเชียร์ได้อครับผม
ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะเก้ามาเชียร์น้ำเชียร์
เนี่ย เป็นยังไงแม่ข่าวเพิ่นเป็นยังไงล่ะตอนนี้ เพิ่น
อ๋อไอ้เมื่อนั้นแม่โทรไปหาเก้ามาเชียร์สองสายแล้วแม่ดูว่าเก้ามาเชียร์วันบ่ว่างแม่ก็เลยบ่ได้โทรไปอีกคือวันเสาร์น่ะวันเสาร์วัน
อ๋อ เดินทางมาเลยไหมแม่
เสาร์วัน ฮะ
น่าจะเดินทางอยู่เลยบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์นำ ครับ
อ๋อคือจิแม่นแล้วแม่ก็เลยบ่ได้โทรไปอีกคือวันเสาร์น่ะป้ารถถือหลายแล้วเพิ่นไปแก้บน
ครับ ครับผม
เพิ่นไปแก้บนจ้าแล้วบัดนี้แม่ก็ทายไว้เบิดนั่นล่ะว่าสิส่งมาให้ก็มาเชียร์แล้วแต่แม่ส่งบ่เป็นดอกพูดถึงถ้าส่งก็สิให้ ลูกหลานส่งให้แล้วบัดนี้ อันเพิ่นไปแก้บนเพิ่นก็เอาดนตรีเอาหยังไปงานล่ะเนาะเพิ่นบนไว้
ครับแม่
ถ้าถืออีหยังเสียแล้วเพิ่นก็ไปแก้บนคนก็เต็มว่าเต็มหยังล่ะก็มาเชียร์แล้วบัดนี้ก็ แต่เพิ่น ก็บอกอันคนที่บอกน่ะหลวงปู่มาส่งเพิ่นบ่แม่นนั่นองค์ทรงเด้
อัน
ที่เพิ่นฝันน่ะที่เพิ่นฝันน่ะ ที่เพิ่นฝันน่ะอันเมื่อนั้นไปแก้บนแล้วบัดนี้ หลวงปู่มาเข้ามาส่งเพิ่นมาเข้าเพิ่นแล้วเพิ่นเลยบอก5530
ผู้ที่ว่า ฝันแม่นนี่บ่แม่
จ้า เพิ่นบ่ได้เป็นเจ้าทรงอย่างเป็นชาวบ้านเขาธรรมดานี่แหละเขามาเชียร์
แม่นแม่นที่ว่าแม่เว้าให้คลิปแรกบ่แม่ผู้นี้แม่นบ่
เป็นชาว จ้า จ้าผู้นี้ล่ะแล้วบัดนี้มื้อนั้นเพิ่นไปแก้บนเพิ่นก็ ป้าเราก็เอาดนตรีเอาหยังไปงานเพิ่นบนไว้เนาะแล้วบัดนี้
ครับ
เพิ่นก็เปิดเพลงหมอลีหยังนี่ล่ะเล่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็ฟ้อนกันแล้วบัดนี้ปู่มาส่งเพิ่นแบบว่า อันมาขอเพิ่นอีหยังอ่ะเนาะคล้ายๆคนทรงเนี่ย
แม่นมา โดยบังเอิญเลยเห็นบ่แม่
จ้าบังเอิญเลยแล้วเพิ่นบอก5530เขาก็ บัดนี้พวกแม่ก็ฟังเบิ่งเตก็รอความฝันเพิ่น
ครับ
บัดนี้เนี่ยว่ามันสิตรงกันบ่ถ้าตรงกันเขาก็ค่อย หนักแน่จังจ้ะ
ครับผม
แล้วบัดนี้เพิ่นก็
รอ
ซ่อนผัว ป้าที่ร้อนไปแก้บนนั่นยังเพิ่นสิไปแก้บนมื้ออื่นจังซี้
ครับ
ก็มาเคลียร์เพิ่นสิไปแก้บนมื้ออื่นแล้วในเมื่อคืนน่ะเพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่ามาหาเพิ่นผู้เฒ่านี่ก็จ้าก็เป็นจังไดเพิ่นก็จำบ่ได้ว่าซั่นแล้วบัดนี้เพิ่นว่า อันงวดนี้นั่นดอกไม้บ่หลายเนาะว่าซั่น แต่งวดหน้านั่นดอกไม้หลายกว่านี้เด้อสิให้ดอกไม้หลายกว่านี้แล้วเพิ่นอยากเบิ่งหมอลำก่อนว่าซั่นหมอลำก่อนหมอลำซิ่งน่ะเจ้าเก้ามาเที่ย
ครับแม่
นั่นล่ะแล้วเพิ่นก็ได้บนไว้อีก แต่เพิ่นบนสามตัวรอบเนี่ยเพิ่นว่าให้ได้สามตัวเด้อหลวงปู่ถ้าได้สามตัวนี่ก็เดี๋ยวหมอลำก่อนมางานให้ว่าซั่นเพิ่นก็บนหมอลำก่อนนั่นล่ะก็รอเบิ่งกันคนฝันบัดที่เนี่ยก็มาเที่ย
อืม ครับ เบิ่งความฝันเพิ่นนำ
จ้ะรอเบิ่งคนฝันว่า
โอ้เพิ่นจะให้ดอกไม้หลายกว่าเก่าติงวดนี้
จ้าว่างวดหน้าสิให้ดอกอันเอาดอกไม้หลายกว่านี้เด้อว่าซั่นอยากได้ดอกไม้หลายกว่านี้จะให้ดอกไม้หลายกว่านี้พาเพิ่นพากันไปซื้อดอกกุหลาบดอกกุหลาบแดงดอกไม้แดงน่ะ
อืม ครับ โอ้เพิ่น
เอาไปถวายเพิ่นมากแล้วบัดนี้ค่ะ เพิ่นก็เลยมาเข้าความฝันผัวป้าที่เราไปแก้บนนั่นแหละว่า งวดหน้านั่น เอาดอกไม้หลายกว่านี้เด้อไปให้นะเราอยากฟังหมอลำก่อนว่าซั่นนั่นล่ะ
ครับ อัน530นี่เพิ่นเว้าออกมาในทรงนั่นบ่แม่ในอันที่ว่าเพิ่นมาเข้านั่นบ่ ให้เพิ่นเขียนให้จั่งใด
เพิ่นบ่เว้าเพิ่นบ่เว้าออกมาก็มาเชียร์เพิ่นเฮ็ดมือ ที่แรกเพิ่นเฮ็ดมือเพิ่นเฮ็ดมือหานิ้วขึ้น
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วบัดนี้แล้วงวดที่สองเพิ่นเฮ็ดสาม แล้วบัดนี้แต่ซุ้มป้าที่เพิ่นถือหลายๆน่ะเพิ่นไปขอหลวงปู่ขอสามตัวแน่มันค่อยสิได้เบิ่งหมอลำก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่แล้ว
ครับผม
บัดนี้ เพิ่นก็ฟ้อนไปอีกนั่นล่ะเพิ่นก็เอามือลงบัดนี้น่ะเพิ่นเลยเฮ็ดศูนย์ เฮ็ดศูนย์แฮงหลายแบบสะบัดมือแฮงหลายน่ะ
โอ้บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ว่ากำมือเป็นเลขกลมวงกลม
บ่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นกำมือสะบัดไปเลยแบบ
อ๋อ
กำมือเป็นเลขศูนย์ไปเลยน่ะ
โอ้ครับผม
จ้านั่นล่ะแล้วก็ เข้ามื้อนี้ก็บ่ทันเห็นนั่น เพิ่นเลยเนี่ยแล้วแต่กับบ้านที่ใกล้ๆกันเพิ่นสิไปล้างจานไปยังไงแม่ก็บ่ทันเห็นเนี่ยแล้วก็ แม่พวกแม่ก็เว้ากันเมื่อวานนี้ก็ว่าขอลองเบิ่งเลขฝันว่ามันสิตรงกับอัน เพิ่นให้นี่บ่ถ้าตรงกันเฮาก็ จังค่อยจัดเลยเนี่ยก็มาเคลียร์
ครับแม่ รอเพิ่นฝันติ
จ้านั่นล่ะ จ้ารอเพิ่นฝันก่อน
แต่ว่า 530นี่แม่ว่าจังใดได้คุยกัน ก็เอาไว้อยุ่นบ่ฮึจังใด ฮึสิ
พวกแม่ก็ บ่ทันได้จัดได้หยังดอกแต่พวกแม่ก็เบิ่ง
สนใจเลขความฝันเพิ่น
แต่ว่าบ่ทันจัดมัน จ้ารอเบิ่งความฝันอีกเที่ยนึงเพราะว่าทุกเที่ยเพิ่นให้มาน่ะมันเป็นความฝัน
ครับ ครับผม
จ้าความฝันแล้วบัดนี้มื้อที่ออกนั่น มื้อที่ออกที่ผ่านมาน่ะมื้อที่ออกวันที่16น่ะผ่านมานั่นเพิ่นก็มาศูนย์อีกเด้
ครับ
สี่อัน24 24เพิ่นก็ศูนย์อีกจังซี้แล้วพวกแม่ก็เลยมั่นใจนะก็รอเบิ่งความฝันอีกเที่ยนึงก่อน
ครับแม่
จ้าว่าเพิ่นสิฝันตรงกับที่เพิ่นให้นี่บ่ซั่นเด้
ครับ
จ้าถาจังใดเดี๋ยวแม่โทรหาอีกเที่ยนึงเด้อถ้าได้เว้ากับเพิ่นน่ะ
โอ้เค ครับแม่ ครับ
จ้า
ใกล้ๆมือก็ได้นะแม่เนาะ เอาสรุป
จ้า
หรือว่าถ้าแม่ได้ปุ๊บแม่ก็โทรเบอร์มาก็ได้ครับ
สรุปนั่นกะ วันที่ 15 จ้าเดี๋ยวแม่สิโทรหา15 16น่ะชัวร์เลยเก้ามาเชียร์
ครับแม่
จ้า
เอ้าเดี๋ยวเด้อวันที่1ครับแม่ แล้ววันที่จำเป็น3 3 31
โอ้ เออวันที่30วันที่30 31แม่ลืมไปว่ามันออก1 สิงหาจ้ะวันที่30 31น่ะอีชัวร์เลย
ครับผม
จ้าอีชัวร์เลยนั่นแหละเพราะวันที่ได้ยังสั้น
ครับแม่
จ้านั่นแหละกะ
เอา ครับผม
แต่ 530นั่นแหละเฮาก็รอเบิ่งเลขฝันอีกเที่ยนึงเนาะ
ครับผม
จ้าจ้า
ครับ ก็มาเชียร์กับสิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม หลังจากที่ได้ โทรหาแม่ครับ เพิ่นว่า ผู้เพิ่นฝันแม่นเพิ่นท่านได้ฝันเด้อครับผม แต่ว่า เพิ่นไป ล่ำไปแก้บนก่อนครับผม ครับล่ำถวาย ครับ กับปู่วันนี้ปู่เพิ่นมาเข้าสิงครับพี่น้องเนาะ ให้ตัวเลข ตามที่แม่เว้าให้ฟังเด้อครับผม ครับเพิ่นจะเป็น ยกนิ้วจังซี่ครับพี่น้องเนาะ ได้530เด้อครับผม530เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนครับผม เพราะว่า เพิ่น แม่ที่ว่าอยู่บ้านเข้าหรือว่าอีกหลายๆคนเพิ่นก็ยังรอ เลขฝันจาก แม่ผู้นี้อยู่ครับผมครับจึงค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งประมาณวันที่31หรือว่าวันที่1เด้อครับผมครับ530ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาก่อน50 53 30บนล่างเด้อครับผมบนล่างครับ บนล่าง เอามื้อนี้ก็รู้สึกว่าลมแห้งนะครับผมครับ เพราะว่าเบิ่งจากข่าวก็ว่ามีพายุเข้าทาง ภาคเหนือกับอีสานตอนบนครับผม แต่ว่าตอนนี้อยู่ทางอุดรก็ยังบ่ทันได้ มีฝนนะครับผม ทางชัยวานก็ถือว่า อยู่ใกล้ สกล ครับผม หรือว่าอยู่ใกล้หนองคาย ในฝั่งทาง สางค้อมครับพี่น้องเนาะบึงกาฬบันดุงสิครับผม ครับก็ยังบ่มีฝนนะครับผมทางชัยวาน ครับ มีแต่ลมครับพี่น้อง เอาแนวทางตัวเลขในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังคอยมาตามอีกทีหนึ่งความหวังของ FC อีกหนึ่งแหล่งครับพี่น้องเนาะครับแม่ FC จากบ้านเข้าชัยภูมิ ถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกัน ครับ 1 สิงหาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ